Split the rhyme, just fuck the time, cause I split it like a crime time. Your rhyme is like a lemon lime, but I could grab it get in กับ time. กูยังพ่นรามตราบที่ดวงอาทิตย์ยังส่อง แสงยังสปิดสแลงตราบที่โลกยังเกิดมาจากบิ๊กแบงรามที่กูสะบดค่ามันมียิ่งกว่ามรกตและแม่งก็สดจริงเพราะกูไม่เคยคิดที่จะอิงจดกูกินหมดกูกินเรียบในภาคเหนือยันภาคใต้เพราะรามกูสักสิทธิ์เด็กดัดจริตยังต้องเข้ามากราบไหว้และนี่คือบทกลอนจากนักกวีที่เป็นเด็กนครศรี เอ็ม ซี ที่ดีแต่ปากกูไม่เคยขยาดหากมึงจะลองดีมาให้กูลองตีนให้กูเหยียบย่ำมึงต้องช้ำในแค่ skill บ้าบ้าอย่ามาขายหน้ากูด่าแม่งให้ช้ำใจชาวเอาผมจะเศร้าพวกมึงได้รู้ว่าพวกกูก็มีดีแล้วก็ไม่ต้องมาวัดองศาเพราะว่าพวกกูแม่งเกินร้อยดีกรีฮิปฮอป it in my blood it like the color my species and in this fucking land but I shout it out for the entity.
Trap trap clap clap เสียงกูตบหัวดัง grab grab สัตว์จะมากวนตีนโดยเฉพาะเด็กๆอย่ามาคิดปีนเกลียวเปรี้ยวหนักหรือมึงอะตัวต่อตัวนี่กล้าเปล่าอะแม่งหดหัวอยู่ในกระดองเอาจริงๆได้แค่มองไอ้สัตว์ B A S S จำเอาไว้ที่ยังไม่เข็ดกูจะได้มาต่อให้เสร็จ you know man I'm fucking fresh เห็นกูเป็นตัวตลกความคิดมันสกปรกรีบลบอย่ากูนับถึงสาม you will die with my arm hey.
Hey, it's Cyphers and B A W S. <laughs> I'm from South, พวกกู sound ดี Yo ไปแล้ว
เฮ้ยจบแล้วเหรอ
เฮ้ยจบแล้วเหรอ จบ